คุณเคยลองหลับตาแล้วเดินไปข้างหน้าไหม สำหรับบางคน นี่คือชีวิตจริงในทุกๆวัน ไม้เท้าขาว สีขาวแทนความสว่าง และพลังบริสุทธิ์ ไม้เท้าขาวไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยเดิน แต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ความกล้าหาญ และการมองเห็นด้วยหัวใจ ไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์สากลของผู้พิการทางสายตา เพื่อช่วยให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัย และได้รับการยอมรับในสังคม มารู้จักประเภทของไม้เท้าขาวกัน ไม้เท้าขาวมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง ไม้เท้าขาวล้วน ไม้เท้าสีขาวทั้งหมดใช้สำหรับผู้พิการทางสายตาที่บอดสนิท ช่วยให้พวกเขาเดินได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น ประเภทที่สอง ไม้เท้าขาวปลายสีแดง ไม้เท้าประเภทนี้ใช้สำหรับผู้พิการทางสายตาที่มีการมองเห็นเลือนราง ปลายสีแดงช่วยบ่งบอกว่าผู้ใช้ยังพอมองเห็นอยู่บ้าง เพื่อให้คนรอบข้างเข้าใจและช่วยเหลือได้อย่างเหมาะสม ประเภทที่สาม ไม้เท้าขาวสลับแดง ไม้เท้าสีขาวสลับแดง ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่พิการทางสายตา และพิการทางการได้ยินควบคู่กันไป เพื่อให้สังคมรับรู้และช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง ไม้เท้าขาวถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้พิการทางสายตาเดินทางได้ปลอดภัยขึ้น สีขาวของไม้ทำให้มองเห็นได้ง่ายในที่มืด แต่การใช้ไม้เท้าขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องผ่านการฝึกฝนทักษะ โอ แอนด์ เอ็ม หรือ Orientation and Mobility ผู้พิการทางสายตาสามารถใช้ไม้เท้าขาวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อผ่านการฝึกฝนที่เหมาะสมเกี่ยวกับการใช้ไม้เท้าขาวในชีวิตประจำวัน วิชาทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวหรือ โอ แอนด์ เอ็ม เป็นศาสตร์ที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับผู้พิการทางสายตา ทั้งผู้ที่ตาบอดสนิทและผู้ที่มีสายตาเลือนราง เพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวและเดินทางได้อย่างอิสระ โดยมีไม้เท้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การสอน โอ แอนด์ เอ็ม เป็นทักษะสำคัญที่นักเรียนผู้พิการทางสายตาได้รับการฝึกฝนในโรงเรียนสอนคนตาบอด เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคล่องตัวและเป็นอิสระมากขึ้น ไม้เท้าขาวไม่เพียงช่วยให้ผู้พิการเดินทางได้อย่างมั่นใจ แต่ยังช่วยให้สังคมตระหนักและเข้าใจได้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนพิการใช้ชีวิตได้อย่างเท่าเทียม แม้มองไม่เห็นด้วยตา แต่หัวใจยังคงสัมผัสถึงความรัก ความห่วงใย และความเมตตาจากคนรอบข้างได้เสมอ การช่วยเหลือกันไม่จำเป็นต้องใช้สายตา แต่ใช้หัวใจที่เปิดกว้าง และมือที่พร้อมจะยื่นให้กันเสมอ เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่ดียิ่งขึ้น เพียงแค่เข้าใจ เคารพ และให้โอกาส โลกก็จะน่าอยู่ขึ้นสำหรับทุกคนไม้เท้าขาว พลังแห่งการมองเห็นด้วยใจ และเมื่อหัวใจเราเปิดกว้าง โลกทั้งใบก็พร้อมเดินไปด้วยกันร่วมส่งต่ออิสรภาพและโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ ด้วยการบริจาคไม้เท้าขาวให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยไม้เท้าขาวเพียงหนึ่งอัน อาจเป็นก้าวแรกสู่โลกกว้างของใครบางคน